เหตุน้ำท่วม 17 จังหวัดยังน่าห่วง กินเวลามาเกือบเดือนแล้วสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมปี 64 ที่หลายจังหวัดยังคงน่าเป็นห่วงและต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดทั้งพายุลูกใหม่เตรียมเข้ามาเยี่ยมเยียนอีก โดยล่าสุดวันที่ 11 ตุลาคม 2564 ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสรุปสถานการณ์อุทกภัยประจำวันอาทิตย์ที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2564 เวลา 18 นาฬิกาพื้นที่ประสบอุทกภัยจากอิทธิพลพายุและร่องมรสุม อิทธิพลของร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงในวันที่ 8-11 กันยายน 64 อิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงอ่อนกำลังจากพายุดีเปรสชันโกนเชิญมีผลกระทบบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกวันที่ 11-13 กันยายน อิทธิพลร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยวันที่ 14-19 กันยายน อิทธิพลร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดผ่านปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยวันที่ 20-25 กันยายน อิทธิพลของพายุดีเปรสชันเตี้ยนหมู่ที่เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดมุกดาหารและอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณจังหวัดขอนแก่นวันที่ 24-25 กันยายน ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ส่งผลให้มีพื้นที่ประสบอุทกภัยรวม 38 จังหวัดพื้นที่เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว 21 จังหวัดคือเชียงราย ลำพูน ลำปาง นครสวรรค์ แพร่ ฉะเชิงเทรา ตราด ชลบุรี สมุทรปราการ พังงา นครศรีธรรมราช ตรัง ตาก เลย ร้อยเอ็ด ระยอง ปราจีนบุรี สระแก้ว เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และระนอง ในปัจจุบันมีพื้นที่ประสบอุทกภัย 17 จังหวัด ได้แก่ สุโขทัย นครราชสีมา ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม อุบลราชธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี อ่างทอง พิษณุโลก พิจิตร ชัยนาท สุพรรณบุรี อุทัยธานี และจันทบุรี
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ